Hey Max ทำอะไรอะลูก จะไปเที่ยวทะเลเหรอ Max Hey ทำอะไรครับ ไปทะเลปะลูก ระวังนะหนีบมือนะ เจ็บนะ เนอะไอ้ยเจ็บนะครับ อืม แน่แน่แน่ แน่แน่แน่ หนุกใหญ่เลยหรือชุดมามีเนี่ย ยังอีกยังมาทำหน้าทะเลนอีก อืม เลือกแต่ละตัว